ให้เด็กเพิ่งจบใหม่มาหัดรถนะครับผม มื้อนี้มันสิได้พอกองบ่นี่ เขาให้รวมกอง <laughs> โอ้ย แนวใดเนาะนี่เนาะ ก็บ่เป็นหยังครับ ให้โอกาสเพิ่นคือเก่าละ เอา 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 เบิ่งพี่น้อง เอา
ไปสับสายไฮดรอลิกเจ้าของได้
เอา มันหยังละบาดนี่ เอา เอา เป็นจั่งใดล่ะอาการ <laughs> อิหยังเนาะ สิแล้วบ่ลูกพี่มื้อนี้
ยังว่า
เพิ่นว่าเพิ่นอยากขับรถว่าซั่น ขับ JCB นะครับ อ้วนนะ สิแล่นอ้อมไปไส บอกให้เอากองนี่ไปรวมใส่กองนั่นนะครับ
ก็สิมาเฮ็ดพอส่ำนี้ สิหาหยังกินล่ะ อ้าว
สรุปแล้วประสบความสำเร็จนะครับ เมื่อกี้รถบ่เข้ามือ ว่าซั่นเพิ่นว่า ดันไปกองไว้พุ้นละ เอา ถอยมาอีก เออ เป็นงานอีกต่างหาก ยกเมื่อกี้ท่า
เขาวิ่งรถดินมาก่อนได้นั่น
แม่นบ่ โอ้ ผ่าน ผ่าน พี่น้องผ่าน มาเทสคนใหม่นะครับ ดำเอา <laughs> ดำ 5 นาทีแล้วยังบ่ทันได้ดำ โอ้ โอ้ แก้วแบบนี้ เอ้า หงายได้บ่มื้อนี้ หงาย เออ หงายได้ไหมล่ะ วางนิ่มขนาดแบบนี้ หกล้อถืกใจคักครับ ไป
ถืกใจแต่หกล้อแล้วก็แล้วแล้ว
หัวหน้างานว่าบ่แล้วดอกงานกูนี่ หาขวบเฮ้ยว่าซั่น เด็กใหม่นะครับ พุ้นน่ะ ตักเต็มเลยเด้ลูกพี่ เออ เอา โอ้ย มื้อหนึ่งสิได้พอเที่ยวบ่เนาะนี่นะ เบิ่งพี่น้อง การฝึกฝีมือนะครับ เออ เอา หาย สองตักเต็มละ มันฟูเนอะพี่เนาะ หญ้ามันฟู ประมาณนี้แหละพี่น้อง คนใหม่ ลูกพี่ ลูกผ่านบ่ลูกพี่
ผ่านครับ
ผ่าน ผ่านนะครับ สงสัยสิได้รับเขาเรียบร้อยนะครับผม <laughs> หัวหน้าบอกว่าผ่านแล้วเนี่ย เอา พอแล้วก็ไปพี่น้อง